สวัสดีค่ะ ในวันอังคารที่ 12 กรกฎาคม องค์การนาซาจะเผยโฉมภาพถ่ายห้วงอวกาศลึกชุดแรกจากกล้องโทรทรรศน์อวกาศ เจมส์เว็บบ์ ซึ่งขณะนี้ได้ผ่านการติดตั้งและปรับค่าของอุปกรณ์ต่างๆ เสร็จสมบูรณ์ หนึ่งในภาพชุดนี้จะแสดงให้เห็นจักรวาลส่วนลึกที่สุด ซึ่งอยู่ห่างไกลโลกออกไป ยิ่งกว่าที่กล้องโทรทรรศน์อวกาศใดในอดีตจะเคยมองเห็นได้มาก่อน โดยสถิติเดิมของกล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิลสามารถมองย้อนไปไกลสุดได้ถึงห้วงอวกาศอายุ 330 ล้านปี หลังเกิดเหตุการณ์บิ๊กแบง บิล เนลสัน ผู้บริหารขององค์การนาซาระบุว่า เขามีความเชื่อมั่นในศักยภาพของกล้องเจมส์เว็บบ์ว่าจะสามารถทำลายสถิติของฮับเบิลโดยมองเห็นและบันทึกภาพวัตถุอวกาศอายุเก่าแก่ที่อยู่ในช่วงต้นของกำเนิดจักรวาลได้ดี ยิ่งกว่ากล้องโทรทรรศน์อื่นใดที่มนุษย์เคยมีมาทั้งหมด เนื่องจากจักรวาลกำลังขยายตัว แสงที่เดินทางมาไกลจากดาวฤกษ์ในยุคแรกเริ่มของจักรวาลจะเปลี่ยนแปลงความถี่ โดยเกิดการเลื่อนไปทางสีแดงของสเปกตรัมมากขึ้น ทำให้รังสีอัลตราไวโอเลตและแสงในย่านความยาวคลื่นที่มนุษย์มองเห็นได้ กลายเป็นรังสีอินฟราเรด ซึ่งกล้องเจมส์เว็บบ์มีความสามารถในการตรวจจับความร้อนจากรังสีอินฟราเรดได้ไวและละเอียดเป็นพิเศษ ผู้บริหารองค์การนาซายังแจ้งข่าวดีว่า กระบวนการนำส่งกล้องเจมส์เว็บบ์ขึ้นสู่อวกาศและเข้าสู่วงโคจรตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา สามารถทำได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพดีเกินคาด ทำให้เหลือเชื้อเพลิงเป็นแหล่งพลังงานในปริมาณที่เพียงพอให้เจมส์เว็บบ์ขยายเวลาปฏิบัติภารกิจออกไปได้อีก 10 ปี ซึ่งรวมแล้วเท่ากับว่ากล้องตัวนี้จะมีอายุการใช้งานนานถึง 20 ปี ส่วนในการแถลงข่าววันที่ 12 กรกฎาคม ทีมนักดาราศาสตร์จากสถาบันวิทยาศาสตร์กล้องโทรทรรศน์อวกาศที่เมืองบัลติมอร์ของสหรัฐ ได้เตรียมเผยถึงผลการใช้อุปกรณ์วิเคราะห์สารจากสเปกตรัมของแสงรุ่นใหม่ ซึ่งติดตั้งบนกล้องเจมส์เว็บบ์ โดยพวกเขาใช้เครื่องมือล้ำสมัยนี้ศึกษาองค์ประกอบทางเคมีในชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ ซึ่งจะบอกได้ว่าดาวที่อยู่ห่างไกลมีโมเลกุลของสารใดอยู่บ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีน้ำหรือสารอินทรีย์ ซึ่งเอื้อต่อการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตบ้างหรือไม่ ถ้าคุณชอบวิดีโอของเรา ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อตามวิดีโอหน้าของเรานะคะ